กล้องตัวนี้นะคะจะมีกำลังขยาย ยี่สิบสี่ เท่านะคะ ระยะการส่องของกล้องตัวนี้นะคะ จะทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำส่วนประกอบนะคะของกล้องระดับนะคะ ซึ่งกล้องระดับที่เรานำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้องระดับยี่ห้อ TOPCon นะคะ รุ่น เอ ที บี สี่ เอ ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ กล้องตัวนี้นะคะจะมีกำลังขยาย ยี่สิบสี่ เท่านะคะ ระยะการส่องของกล้องตัวนี้นะคะ จะทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะคะ โดยส่วนประกอบของกล้องระดับนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับโฟกัสนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับละเอียดซ้ายขวานะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นจานองศาอ่านมุมราบนะคะ ซึ่งจะมีขีดกำกับบอกทุกๆหนึ่งองศานะคะ และส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นฐานกล้องค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเลนส์ส่องวัตถุนะคะ อีกด้านนะคะก็จะมีปุ่มปรับละเอียดซ้ายขวาด้วยนะคะ ต่อมานะคะตรงนี้ค่ะ จะเป็นกระจกสองลูกน้ำฟองกลมนะคะ และตรงนี้จะเป็นลูกน้ำฟองกลมนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเลนส์สองเส้นสายใยนะคะ เราสามารถปรับความคมชัดได้นะคะ และส่วนข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นแนวเล็งหยาบนะคะ หรือว่าตัวเล็งแนวค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนประกอบของกล้องระดับนะคะ TOPCon เอ ที บี สี่ เอ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องตัวที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พี นัมเบอร์วัน นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ